ออม 100 ลุ้น 10 ล้าน เจาะลึกสลาก ธ.ก.ส. ชุดกระพ้อมเงิน ออมสั้น รางวัลจัดเต็ม เงินแค่ 100 บาททำอะไรได้บ้างครับ ซื้อกาแฟแก้วเดียวก็หมดแล้ว แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเงิน 100 บาทก้อนเดิมนี้จะกลายเป็นเงินล้าน แถมเงินต้นยังอยู่ครบ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับสลากออมทรัพย์ตัวใหม่ล่าสุดจาก ธ.ก.ส. ที่ชื่อว่าชุดกระพ้อมเงิน บอกเลยว่าชุดนี้ไม่ได้มีดีแค่รางวัลใหญ่ แต่ยังมีรางวัลพิเศษที่ทำให้คุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ง่ายขึ้น จะน่าสนใจแค่ไหน ไปดูกันครับ ข้อมูลผลิตภัณฑ์พื้นฐาน สลาก ธ.ก.ส. ชุดกระพ้อมเงิน คือสลากออมทรัพย์ประเภทอายุ 2 ปีครับ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากพักเงินไว้สั้นๆ แต่ได้ลุ้นรางวัลแบบยาวๆ 24 งวด จุดเด่นที่ต้องรู้ ราคาเบาๆ แค่หน่วยละ 100 บาทเท่านั้น ซื้อง่าย ใครๆ ก็ซื้อได้ตั้งแต่อายุ 7 ปีขึ้นไป ผลตอบแทน เมื่อฝากครบ 2 ปี คุณจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 0.25 บาท หรือคิดเป็น 0.125% ต่อปีครับ ที่สำคัญที่สุด สำหรับบุคคลธรรมดา ดอกเบี้ยและเงินรางวัลไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะ ไฮไลท์รางวัลใหญ่ มาดูสิ่งที่ทุกคนรอคอยครับ นั่นคือรางวัล ชุดกระพ้อมเงินนี้จัดหนักจริงๆ รางวัลที่ 1 รับเน้นๆ 10 ล้านบาททุกเดือน รางวัลพิเศษ อันนี้พีคมาก มีรางวัลละ 1 ล้านบาทถึง 30 รางวัล โดยจะออกรางวัลในเดือนเมษา พฤษภา และมิถุนายน ปี 2569 เดือนละ 10 รางวัลครับ รางวัลเลขท้ายมีทั้งเลขท้าย 4 ตัว 550 บาท และเลขท้าย 3 ตัว 15 บาท ให้ได้ลุ้นกันทุกงวด รวมๆ แล้วในแต่ละเดือนมีรางวัลให้ลุ้นกว่า 2 ล้านรางวัลเลยทีเดียว เคล็ดลับ ยิ่งซื้อเยอะ โอกาสถูกรางวัลเลขท้ายก็ยิ่งชัวร์ แถมเงินต้นไม่หายไปไหนด้วย วิธีการซื้อและเงื่อนไข แล้วจะหาซื้อได้ที่ไหน ง่ายมากครับ ธ.ก.ส. เขาอำนวยความสะดวกให้สุดๆ ช่องทางที่ 1 เดินไปที่เคาน์เตอร์ ธ.ก.ส. ทุกสาขา ช่องทางที่ 2 สายดิจิตอลต้องแอป BAAC Mobile ซื้อได้ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงสูงสุด 20 ล้านบาทต่อครั้งเลยครับ ข้อควรระวังนิดหนึ่ง ถ้าถอนก่อน 3 เดือน จะโดนหักค่าธรรมเนียมหน่วยละ 2 บาทนะ เหลือเงินต้น 98 บาท แต่ถ้าฝากเกิน 3 เดือนแต่ไม่ครบ 2 ปี จะได้รับเงินต้นคืนเต็มจำนวนแต่ไม่ได้ดอกเบี้ยครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ถือยาวจนครบ 2 ปี เพื่อรับผลประโยชน์สูงสุดดีกว่าครับ สรุปนะครับ สลาก ธ.ก.ส. ชุดกระพ้อมเงิน คือทางเลือกการออมที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่ชอบความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนสูงจากเงินรางวัล เงินต้นยังอยู่ ดอกเบี้ยก็ได้ ภาษีก็ไม่เสีย แถมยังมีลุ้นเป็นเศรษฐี 10 ล้านในทุกๆ เดือน เริ่มรับฝากตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไป ใครสนใจรีบเตรียมตัวไว้นะครับ เพราะถ้าเต็มวงเงินก่อน ธนาคารอาจปิดรับฝากก่อนได้ หากใครชอบคลิปแนะนำการออมเงินแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารการเงินดีๆ แบบนี้อีก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ